จองเท่าไหร่รับเท่านั้นรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อี พี ที่ สามสิบเก้า แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องรถเมย์ค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการต้อมครับผม
มือสองมือสองมือสองจะสู้มือหนึ่งได้ไหมได้ไหม
ได้ไม่ได้ก็ต้องดูคันนี้ครับ ถ้าสู้ไม่ได้คงขายคันนี้ไม่ได้ครับผม
เขาหัวเราะ
ถูกต้องไหมใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค
เป็นการซื้อรถมือสองที่ลูกค้าแอบตัดสินใจยากมากต้องบอกก่อนลูกค้าเข้ามาถึงสามวันเลย
ครับผม
เข้ามาวันที่หนึ่งมาคนเดียว วันที่สองพาแฟนมา
ครับผม
วันที่สามจะมา
มาอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ โอเคค่ะแล้ววันนี้ก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ค่ะผู้จัดการที่แอบตัดสินใจยากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณภาพของเราเทียบเท่ามือหนึ่งค่ะ
ใช่ครับเอ๊ะ มีคนแย่งสคริปต์พูด <laughs> โอเคครับ รถของเรานะครับ เหมือนที่น้องรถเมย์บอกว่า รถมือสองเทียบอ่าอะไรนะ
เทียบมือหนึ่ง
เทียบมือหนึ่ง
และเป็น
เป็นที่หนึ่งในพิษณุโลกเท่านั้นที่เดียวที่เดียวที่เดียว
ที่เดียว
<laughs> ที่เดียวที่เดียวไม่ได้ต้องเป็นที่เดียวหลายครั้งเนาะโอเค ครับผม อันนี้เราเข้ารายการกันเนาะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรายการจะเอา
ไม่ล่ะ
ไหมล่ะโอเคผมจะเอาไหมล่ะรถสวยๆของ
ไม่พูดค่ะ
โอเค ครับผมก่อนที่จะพบลูกค้า หรือผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเราก็ไปพบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มาตรฐาน
ใช่
มาตรฐาน สี่ พี ของเราครับมีอะไรบ้างเนาะ P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการดูแลหลังการขายดูแลเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าหรือช่วงล่างนานถึง หก เดือนหรือ หมื่น กิโลกันไปยาวๆเลยเนาะส่วนพรีเมียมที่สามนะครับ Premium Finance ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ กี่
ไวมาก
กี่ กี่ชั่วโมงอนุมัติครับผมโอเค
ไวมากมาก
ส่วนพรีเมียมสุดท้ายค่ะนะครับ Premium High ครับผมบริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
ค่ะแล้วส่วนเจ้าของรถคันนี้นะคะได้สิทธิพิเศษอะไรจากทางเราไปบ้างนะคะลูกค้าขาเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะคะหนึ่งฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่าพันบาทค่ะสองฟรีภาษีพรบหากน้อยกว่าเก้าสิบวันทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันโดยบอลของคุณลูกค้าค่ะสี่นะคะเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างให้คุณลูกค้านะคะสูงสุดหกกิโลเลยค่ะและปีที่ห้าบอกเลยว่า ได้ส่วนลดไป
ส่วนรถ
จุกๆเลยค่ะ
จุกเลยครับเราต้องจุกเลย
จุกแทบหงายเลยค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมก่อนจะไปพบกับผู้โชคดีไม่ใช่สิอ่าใครอยากรู้ว่าเจ้าของคันนี้เป็นใครอาชีพอะไรถึงอัน
บอกเลยว่าสะเทือนน้ำสะเทือนบก
<laughs> โอเค เดี๋ยวดูช่วงที่สองครับผม ไป